สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากิน นี่เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เมนูประจำบ้านจ้ะ มา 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 มาม่าจ้ะ มาม่า มาม่าเผ็ดเกาหลี กับผักพี่น้อง กับผัก <laughs> มีผักหลาย ช่วงนี้ปลูกผัก ต้องกินผักพี่น้องเอ้ย เอา ช่วงนี้ปลูกผัก <laughs> ช่วงหน้าหนาวก็สิอด ช่วงนี้มีผักหลาย ต้องกินเมนูผักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีประโยชน์เด้อพี่น้องเอ้ย กินผัก ดีถอกลำไส้ ต้มสองห่อพู้นเด้นี่จ้ะ ย้านบ่อิ่ม <laughs> ผักกวางตุ้งกับคะน้าพี่น้อง รีบกินเดี๋ยวเขาสิแก่ก่อนพี่น้อง โอ้ สีสันแหม <laughs> เป็นตาเผ็ดแท้ กินตำบักหุ่งเผ็ดนี่สู้ตายเด้ แต่ว่ากินอันนี้นี่ไก่ก็ยอมอยู่ แต่ว่าแฮ่งมักพี่น้อง แฮ่งมักกินแหม เผ็ดดี โอ้ย ลมแฮงแฮง ลมแฮงคัก ว่าสิออกไปทำความสะอาดไอ้ระเบียงบนบ้านก็บ่ได้ไปจักเทื่อ เช้าปานนี้ล่ะ ลมแฮงวือๆ ต้องออกไปเก็บผักหัวกระเซอะกระเซิงอยู่พี่น้อง เอา เบิ่งไป สิจะได้เทิงส้อมได้เทิงอันนี้ โอ้ย เปิดสองห่อเด้นี่จ้ะ ต้องเอาผักมากิน <laughs> เอาผักมา มีลูกชิ้น มีลูกชิ้นพร้อม เอาผักมากินกับพี่น้องแก้เผ็ด ลูกชิ้นสามสี่หน่วย เหลือจากเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อันน่ะ มีหมูอยู่ ไก่หังบ่ได้ใส่หมู บ่อยาก อยากกินแบบนี้ โอ้ พุ้นน่ะ ร้อนๆ เลย น้ำลายไหล หิวข้าว เพียคะน้าพี่น้อง บ่ได้คนใส่ คะน้า เอากินกับเอา สิใส่อิหยังดีล่ะบัด ใส่ส้อมดอก ไม่มีหมูแต่มี นี่ กุ้ง <laughs> กุ้งสำเร็จจ้ะทุกคน กุ้งแบบตักเอานะ สำเร็จ คือเขาต้มมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก ก็จะแม่นผักในสวนอีกเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ย ช่วงดีท็อกซ์ลำไส้ มา มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ลมแฮงมื้อนี้พี่น้อง ลมแฮงแฮง เป็นนำหยังบุ คือลมแฮงแท้บุ ครึ้ม อากาศครึ้มหลายมื้อแล้ว ครึ้ม คือฝนสิตก แต่ว่าบ่ตก โอ๊ย ส่ำลูกชิ้นก่อน ให้ตะเกียบดอก ใส่ทั้งช้อนทั้งตะเกียบ มาม่าเผ็ดแบบแห้ง โอ้ย สิบ่ได้ยืนกิน แต่คือสิยาวแท้ เหีย คำแรกแหกหมาน มาม่าเผ็ด คะน้า โอ้ กวางตุ้งพี่น้อง ไก่มาผ่าเป็นกอเลยเด้อจ้ะ ลวก เอา โตเป๊ะเลย กลับมาแล้วเหรอลูก What's that? น้องพอลิน่าไปกินไอติม โอ้ พากันไปกินไอติมกับพ่อเพิ่น ไก่บ่ไปนำ ไก่บ่มักไอติมพี่น้อง ปิดประตูด้วยเนาะ โอ้ ออกฮ้อนปากพี่น้องเอ้ย สองคำปากปิ้นเลย แต่ละมื้อจักสิกินหยังเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ไก่พาลูกไปช้อปปิ้งพี่น้อง มีลูกสาวเนาะ <laughs> เสื้อผ้ามากหลาย เครื่องประดับน่ะ น้อยๆ สั่งฮอดออนไลน์เป็นพู้นเด้ มักเบิ่งวิดีโอการแต่งตัวแต่งหยังซั้น แล้วเพิ่นก็สั่งน่ะพี่น้อง ลูกชิ้น ขากลับก็เลยแวะไปหดน้ำผักให้แม่นำ แม่ไปเที่ยว เส้นยาวแท้ เผ็ด กวางตุ้งปลูกเอง งามคัก มาเป็นกอแบบนี้เลย ผ่าสี่ ผ่า ห่าลางกอผ่าได้หกได้เจ็ดพู้นเด้ ไปแวะหดน้ำผักให้แม่ ก็เลยแวะไปทำบุญนำพี่น้อง บ้านแม่อยู่ใกล้วัดตั๊ว ย่าง 5 นาที บ้านแม่ไก่อยู่ใกล้วัด วัดก็คือวัดบ้านเฮาล่ะ พระก็พระบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างอันศาลาใหม่แหม แต่กี้ไก่ไปดู๋ดู๋เด้ ก็มีเทศกาลคือบ้านเฮานั่นล่ะ ก็คนไทยจัดกันพี่น้องนี่เนี่ย เทศกาลมีเต้นมีรำมีหยัง เข้าพรรษาออกพรรษาลอยกระทงอิหยังคือบ้านเฮาเลยเด้ ช่วงนี้ไก่ก็บ่ค่อยได้ไปเนาะ ก็ไกลเนาะพี่น้อง แต่กี้ไปดู๋อยู่ ยามมีงานจั่งซี้ก็เฮ็ดข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดขนมหวานไปกับแม่ ถ้าช่วงใดลูกปิดเทอมจ้ะก็ได้ไปอยู่จ้ะ ถ้าช่วงใดลูกไปโรงเรียนก็บ่ค่อยได้ไป พอดีมื้อนี้ไปทางนั้นก็เลยแวะๆ ไป ลืมกินกุ้งพี่น้อง กุ้ง ทำบุญโดนๆ ไปทำ ช่วงนี้ก็ได้ ลูกปิดเทอมเพิ่งได้ไปนี่แหละจ้ะ ทำบุญให้สัมภเวสีเนาะพี่น้อง ให้มันไปผุดไปเกิด บ่ให้มันมากวนมาแกล้งมารังควานเฮาเนาะพี่น้อง พวกสัมภเวสี พวกไอ้เปรตหิวโหยทั้งหลายนี่ เว้ามาไก่ซังว่ะ ไก่บ่ลืมเด้อพี่น้อง ไก่บ่เคยซังผู้ใดปานนี้จักเทื่อ มันไปผุดไปเกิดจ้ะ อย่าให้มันมาแกล้งเฮาอีก อย่าให้มันมากวน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ความดีสิปกป้องเฮาเองนั่นล่ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่ดีเขาก็สิได้ในสิ่งที่เขาเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง เขาก็สิได้รับกรรมที่เขาเฮ็ดไปล่ะ คนเฮ็ดบ่ดีก็มีแต่คนสาปแช่งน่ะพี่น้อง สาปแช่ง ไปอยู่ไสก็บ่เจริญ บ่มีความสุขดอก ถ้าแม่นไก่เด้อ คนมาด่าปานนั้นพี่น้อง ไก่เปิด ไก่หนีอาดลาดแล้ว <laughs> ไก่อยากอายคน โอ้ เส้นแหม อยู่บ่อย่าเฮ็ดให้คนมาด่าเจ้าของ ถ้าไก่ถืกด่าปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ไก่อยากอายฮอดพ่อฮอดแม่ ไก่ปิดช่องนี้ไปแล้ว ไปเฮ็ดชั่วเฮ็ดเลวให้คนมาด่าเจ้าของ ผู้ใดอยากฮู้ FC ใหม่ว่าไผจ่มให้ไผ กับว่าไก่จ่มให้ผู้ใดก็เข้าไปเบิ่งคลิปที่ 3 ที่ 4 ที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไก่ขี้คร้านมาอธิบายอีก หมู่พวกเขาหนีหมดแล้ว เขาย่ำละอามันหลาย คนหักหลังกัน หักหลังหมู่ หักหลังกัน อิจฉาริษยากลั่นแกล้งคนอื่น มันบ่เจริญดอกพี่น้อง ถ้ามันบ่อิจฉาเฮา มันบ่มาแกล้งเฮาดอกเนาะ แม่นบ่ ถ้ามันสิไปว่ามันบ่อิจฉาเฮา ถ้ามันบ่อิจฉาเฮา มันก็ต้องอยู่ของมันซื่อๆ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเฮ็ด อันนี้มันมาแกล้งเฮาก็แปลว่ามันอิจฉาเฮาตั๊ว แม่นบ่ คนโง่มันเป็นจั่งซั้นล่ะ <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็ไปหากลั่นแกล้งผู้นั้นผู้นี้ ไก่บ่เคยใส่ใจมันเลย แต่ว่าครั้งนี้ไก่บ่ลืม ตั้งแต่กี้ตื่นขึ้นมาเห็นตั้งแต่มันมาส่องพะวอพะวออยู่ช่องไก่พี่น้อง แนวเฮาเช็คได้เนาะ เฮาเบิ่งได้ ไก่บ่เคยไป ตั้งแต่ไก่บ่โอเคกับอีอันเนี่ย ไก่บ่เคยไปสนใจอิหยังกับมัน บ่เคยเข้าไปในช่องมันเด้ ไก่ก็คิดว่า เออ มันมาส่องเฮาก็คือมันสิมาส่องเฮาซื่อๆ หยัง แต่บ่คิดว่ามันสิมาแกล้ง บัดเดี๋ยวนี้ไก่ตื่นขึ้นมา ไก่เข้าไปช่องมันโลดพี่น้อง บอกตรงๆ เลย ไก่เป็นคนชัดเจน ตื่นขึ้นมาไก่เข้าไปส่อง ไปเบิ่งมันโลดว่ามันสิมาเว้าอิหยัง มึงมันสิมาตอบโต้อิหยัง อยากฮู้ว่ามันสิมาเว้าว่าจั่งใด คนบ่ดี <laughs> เอ้า ไก่คิดว่าทุกคนก็คิดบ่ต่างจากกับไก่ดอก อยู่บ่อย่าก็ถูกแกล้งเนาะ มาแกล้งเฮาเนาะ มาหักหลังเฮาเนาะ คนเฮามันบ่มีอิหยังที่น่ารังเกียจเท่าขนาดนี้อีกแล้ว อันใดที่เคยให้มันไปด้วยความจริงใจ บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็เกิดชาติหน้าก็ไก่บ่เคยสาปแช่งไผ ก็ให้มันมาเป็นขี้ข้าม้าใช้ไก่กับแม่ สิสับบักกอกมันซุมื้อ <laughs> อีหลีจ้ะ ผู้ใดรับบ่ได้อย่ามาฟังเด้อพี่น้องเด้อ ไก่บ่แม่นคนโลกสวย ไก่เป็นคนชัดเจน คนเฮา เขาบ่มาเฮ็ดเฮา เฮาก็บ่ไปเฮ็ดเขา เฮาก็บ่ไปด่าเขาเด้ แม่นบ่ เฮาเฮ็ดอยู่ของเฮาอยู่ดีๆ อยู่ บ่ย้านล่ะว่า AI สิมาปิดช่องอันนี้แหม คลิปก็เฮ็ดผู้ละแบบผู้ละสไตล์ คนเฮามันเว้ากันคุยกันซุมื้อ มันสิไปลักคลิปกันได้จั่งใด <laughs> คลิปที่เกี่ยวจากอยู่เมืองไทย ท่งไร่ท่งนานั่น มีตั้งแต่พ่อไก่กับแม่ส่งมาให้ ยามเพิ่นไปไร่ไปนาเพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ เฮาเห็นบรรยากาศแบบนั้น เฮาก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบรรยากาศท่งไร่ท่งนา พ่อเพิ่นก็ส่งมาให้ ไก่ก็เอามาลง ยามเพิ่นไปตลาดตะเล ยามเพิ่นไปไร่ไปนา ไปไถไร่ไถนาจั่งซี้นะ เพิ่นก็ส่งมาให้ ยามเพิ่นไปทะเลจั่งซี้ เพราะว่าไก่มีบ้านอยู่ระยอง อยู่ทะเลเนาะ ยามเพิ่นไปทะเล เพิ่นก็เห็นบรรยากาศดีๆ สวยๆ แต่เพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้ แต่พ่อไก่ล่ะถ่ายมาให้ หายามไก่ไปเมืองไทย ไก่ก็ไปถ่ายไว้พี่น้อง ถ่ายเก็บไว้ถ้าเบิ่ง แทนที่มันน่ะจะเอาเวลาน่ะไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาช่อง เฮ็ดให้มีเพื่อนมาติดตาม ไปหาเอาเวลาน่ะไปติดตาม ไปสนับสนุนเพื่อน มันสิได้มีคนมาสนับสนุนมัน บ่แม่นว่ามันสิเอาเวลามาคิดมาเฮ็ด กลั่นแกล้งผู้นั้นผู้นี้ ย้านผู้นั้นผู้นี้ได้ดีพี่น้อง แม่นบ่ แทนที่ว่าสิเอาเวลาน่ะไปพัฒนาตัวเอง เฮ็ดคลิปให้มีคนมาเบิ่ง บ่แม่นเจ้าของบ่ได้ ไปกลั่นแกล้งผู้อื่น บ่อยากให้เขาได้ มันต้องไปพัฒนาตัวเองว่ากูสิเฮ็ดคลิปแบบใด คนจั่งสิมาเบิ่ง เพื่อนจั่งสิมาเบิ่ง นี่เอาเวลามาคิดแต่เรื่องซั่วๆ <laughs> ถ้าแฮ่งจ่มแฮ่งกินแซ่บเด้อพี่น้อง มันบ่มาเฮ็ดให้เฮาจ่มให้มัน เฮาก็บ่จ่มดอกพี่น้องเนาะ เคยคิดว่าผู้ใดก็สิสูน ถ้าคนบ่มาเฮ็ดไก่กวนก็บ่มาจ่มบ่มาเว้า กุ้งพี่น้อง ก็สิเอากินกับตำบักหุ่งด้วยนะ <laughs> มีก๊อกสองอีก เสียงเครื่องซักผ้า อ๋อ ก็เลยมื้อนี้ไปทำบุญ ให้พระคุ้มครองเฮา คุ้มครองคนดี คุ้มครอง FC ทุกคน พี่น้อง ผู้ใดคิดดีก็ได้ดี ผู้ใดมันคิดชั่วๆ มันก็ได้ชั่วๆ เฮาเฮ็ดดีก็บ่อึดคนฮักเฮา อย่างมันน่ะ หาหมาสิเว้านำมันบ่มีเลย คนไว้ใจบ่ได้ คนอันตราย นี่ใกล้สิบอกให้เด้อ ยามใกล้ไป <laughs> ยามตอบคอมเมนต์เนาะ ไปหาเพื่อนๆ น่ะ ยามใกล้ไปเห็นมันอยู่นั่น ใกล้บ่อยากเห็นตัวพี่น้อง ใกล้บ่อยากโดดหนี <laughs> ใกล้ซังมันแหม น่ารังเกียจนะ ไปเห็นมันอยู่ช่องไหนจั่งซี้ บ่อยากโดดหนี บ่อยากไป มันอันตราย เว้าซื่อๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บางเทื่อไก่ก็เป็นคนเว้าตรงซี้ล่ะ สั่งเครื่องซักผ้า ทั้งเครื่องอบพี่น้อง สั่นงึกๆ อยู่ โอ้ บ่มาเฮ็ดให้เฮาซัง เฮาก็บ่ซังเนาะพี่น้อง ดีอยู่ มันเฮ็ดให้เฮาฮู้สันดานมันไว มันเฮ็ดให้ไก่ฮู้สันดานมันไว ขนาดฮู้ไว เขายังมาเฮ็ดเจ้าของ <laughs> เกือบถูกปิด บ่คิดว่ามันสิลอบกัดเนาะ หมาลอบกัด บ่กล้ากัดซึ่งๆ หน้า ไก่ก็เฮ็ดของไก่ไป ม่องๆ แม่งๆ บ่ไปยุ่งกับไผ ก็ยังมาเจอ แต่ว่าก็ส่งมันนั่นลงหลุมไปแล้วล่ะพี่น้อง ไปทำบุญ ให้ยมทูตเอามันไปลงหลุมแล้ว <laughs> มันออกมาเว้าโลด คนมันบ่มีความสุข มันเห็นคนอื่นมีความสุขบ่ได้ <laughs> ขอโทษนะจ้า แล้วไก่ก็สิพอแค่นี้พี่น้องจ้ะ กุ้งไก่ แล้วก็สิไปตำบักหุ่งมากินอีกเด้อเนี่ย หิว ไปกินข้าวร้านอาหารก็บ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ การไปกินข้าวร้านอาหารแม่นสิท้องแน่นก็ซ่าง ก็มีความรู้สึกว่าหิวโหย <laughs> หิว เอ้า กำลังสิคั่วน้ำ บ่มีน้ำ ประจำล่ะไก่ลืมน้ำ ตอนตั้งเวทีแล้ว อันนั้นอันนี้แล้ว ลืมซ้ำบุญ วางอยู่พุ้น น้ำเตรียมไว้อย่างดี โอ้ ไคแน่อยู่พี่น้อง เอาผักลวกมากินกับ กับเอากุ้งมากินกับ ไคแน่อยู่ แก้ได้อยู่ ถ้ากินตั้งแต่เขาเลยเนี่ย แบบ โอ้โห แบบ ไก่เคยกินอัดคลิปอยู่สองสามคลิปมั้ง ไปบ่รอด อันนี้กิน นี่บ่เหลือเด้เนี่ยจ้ะ สองห่อ คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะ ก็อย่าถืออย่าสาไก่เด้อพี่น้องเด้อ บางเทื่อก็เว้าแหน่จ่มแหน่ธรรมดาเนาะ คนเฮา เฮาเป็นผู้ถูกกระทำเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่เนาะจ้ะเนาะ ที่มาส่งกำลังแรงใจให้ กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ กินต่อ ไปตำบักหุ่งก่อนพี่น้อง มากินกับกุ้ง